ครับผม หลังจากห่างหายไปโดนครับ หากินตามฤดูกาลครับบ่ค่อยมีเวลาลงคลิปครับพี่น้องครับ พอดี ฤดูช่วงแมงจีนูนแหละครับกันคนอีสานเฮาภาคอีสานเฮาก็เอิ้นแมงจีนูน แต่ภาษาไทยเขาจะเอิ้นว่าหยังครับมาครับมาครับมา เดี๋ยวพาติดตามไปต่อยแมงจีนูน แต่ว่าพี่น้องจะเห็นบ่มันบ่ไอ แสงบ่พอปานใดครับนี่เอา จีนูนครับนี่ อ่ะต่อยบ้างครับ เห็นบ่พี่น้องเนาะ เห็นแล้วครับหาอยากหากินตามฤดูกาลครับพี่น้องครับ หากินขามเขียดครับมื้อนี้ครับ มากินทางเขียดอำเภอไผ่บึงครับบ้านผือไผ่บึงครับพอดีมา เฮ็ดหนอง จัดระเบียบทางหนองครับหัวหน้าใหญ่เพิ่นครับมานอนเฝ้าหนอง คือเก่าแล้วครับอยู่ไสก็หากินอันนั้นแหละครับอยู่น้ำก็กินปลาครับ ขึ้นโคกก็กิน นกกินหนูกินแมงไหม้กินไปบัดนั่นแหละครับหากินตามฤดูกาลที่ว่าแหละครับนี่ครับ นี่เขาก็ย่างไป2-3ต้นครับพี่น้องนี่ครับ เขาก็ย่างไป2-3ต้นขนาดรอบซาครับรอบซารอบหนองนี่ครับบรรยากาศ หากินตามฤดูกาลครับมานอนเฝ้าหนองหาจัดระเบียบหนองหาปูหาปลานี่ครับอุปกรณ์ เครื่องครัวครบครับนี่ครับพุ่น หากินตามฤดูกาลนี้ครับแห่พุ่นครับหัวหน้าใหญ่ ทางการตลาดบางทีแหละครับเฮ้ยหุ่นเครื่องครัวครับอยู่อีกหาขึ้นพี่น้อง ครับหากินตามฤดูกาลครับผมฝากได้เลยครับติดตาม ครับผมเดี๋ยว ครับเดี๋ยวจะ เฮ็ดเมนูเจียว ที่นู่นแหละครับบ้านนี้ครับ ครับโอ้พี่น้องอยกเทียบก็คือสิฮอดเนาะครับแล้วบรรยากาศกกแสงครับกกลำดวนเนาะหัวหน้าเนาะ นี่กกลำดวนครับนี่ รอบน้องครับ ไป2-3ต้นพี่น้องนี่ ไปเกือบพอลอยตัวครับนี่ครับอ่ะขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามครับ เดี๋ยว ตามเจียวที่นู่นก่อนครับบ้านนี้